กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องเหมยลี่สล็อตนะวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมคุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะหรือว่าเกมสาวถ้ำพีจีนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ก็พกทุนมาแบบว่า15 บาทนะคะทุกคน เศษเงินเหลือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีนะซื้อข้าวก็ไม่ได้นะ15 บาทก็เลย ลองมา เผื่อโชคจะเข้าข้างนะวันนี้นะ วันนี้นะจ๊ะโอเคลุยกันเลยนะพกทุนมา15 บาทเล่น bet 2 บาทเล่นกันแบบเบาๆนะมันคือ bet ต่ำแล้วนะ bet สูงกว่านี้นี่ไม่ไหวแน่นอนนะเตือนเลยว่าอย่าเล่น bet สูง สาวถ้ามันต้องค่อยๆไต่ bet ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยยังไงจะหมดแล้วนะ แจกหน่อยไหมเอ่ยโอ้โหแรงมาก โอเค เอมานะโอ้สวยมีทุนไปต่อค่ะ ไม่ไปต่อโอ้โหดอกสุดท้ายเมื่อกี้ใจไม่ดีเลยนะ โอ้เมื่อกี้ใจไม่ดีเลยอ่ะ2 บาทนะคะโอเค ไหลยาวแล้วงานนี้46 บาทปังๆค่ะ ปังๆค่ะ ลุยต่อ เราจะเล่นไต่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ100นะคะ จริงๆเพิ่ม bet นะเพราะว่า ยิ่งเสี่ยงก็ยิ่งได้รู้เห็นไหม เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ฮะ bet 5 บาท แตก1,100แตกไปเลย6 แถวเมื่อกี้ เอาเรื่องว่ะ เพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet เลยรออะไร เพิ่ม bet เลยรออะไรอะครับนอน สวยแตกไปค่ะ no comment นะงานนี้เจอไปอีกหนึ่งนะ1,080 บาทเบาๆนะจ๊ะ OMG เจออีกแล้วนะจ๊ะโอ้โห ก็เพิ่ม bet ไปเลยนะ100 บาทไปเลยไม่เอาวันนี้ไม่กด auto นะ วันนี้ไม่มีอารมณ์นะวันนี้ขอกดมือแล้วกันนะวันนี้มีอารมณ์กด auto นะจ๊ะ วันนี้อยากกดมือเอาดิเอาดิแตกไหมแตกไหมมาเปล่า ไม่มา เอื้อ ยักษ์แดงจ๋าขอร้องมีโอกาสนะมีโอกาสนะโอเคสวย มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้สมกับเป็นเกมลูกรักจริงๆนะเล่นมาหลายปีแล้วเนี่ย เล่นมาเป็นปีแล้วเนี่ยทุกคน ปังมาก เกมลูกรักปังมากอะไรจะแจกขนาดนี้ลูก ดีนะช่วงก่อนนี่แดกยับหลังๆมาเริ่มแจกนะ bet 100ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเด้อ ว้าวสวยงาม ปังบ้วย ไปต่อกันเลยวันนี้ยาวไปนะยาวไป ไหลไปเลยลูก ปล่อยให้ไหล โอเค ร้ายกาจ ร้ายมากแม่ เคมาโอเคไม่เป็นไรเคมาจ้า วันนี้มันเป็นวันของฉันนะคะทุกคนนะ วันนี้เป็นวันของฉันนะคะแจกเบอร์นี้เลยก็ว่าได้เนอะ ไปเบสสูงสุดกันไปเลยรออะไร เริ่มเลย เริ่มเลย เออ สวยไม่คิดว่ายักษ์เขียวจะมาเมื่อกี้ ว้าวเธอมาดีจันเวลาพอดีอย่างก็รู้ใจยักษ์ชมพูยักษ์ชมพูมาเฉยมาจริงเฉยล่ะ มาจริงเฉยเลยเจอไปดอกนี้ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนโอ้โห เป็น200,000กันเลยนะเป็น400นะมันเป็นสูงสุดแล้วเนี่ย โอ้เจอไปอีกหนึ่งตัวแพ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 งอีกหนึ่งค่ะ ของจริงของจริงนะจ๊ะพี่จ้า โอเค ก็แหละไปเลยสิคะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย รายการดอกนี้ อ่าฮะ เลิศปังมาก ปังมากวันนี้ ปังมาก ซื้อไหมฟรีเกมซื้อไหม ใจอยากซื้อแต่ว่าไม่อะ กลัวมันเกลือเปลืองนะคะ เกมนี้อย่าซื้อนะฟรีเกมเกลือ เปลืองมาก ไปเกมอื่นดีกว่าถ้าจะซื้อฟรีเกมนะไปเกมอื่นเถอะ อีฉันไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเลย เพื่อ อุ้ยตัวแพงจะได้มีตัวคูณเนี่ย เท่าไหร่ 21,000 โอเคว่ะโอเคได้อุ้ยไวค่ะได้ยักษ์ชมพูละ ได้ยักษ์ชมพูโอเคสวยมากสวยมากงานนี้ไหลยาวๆ เดี๋ยวได้500,000แล้วพอละมันจะได้ไหมเนี่ย มีสิทธิ์อยู่นะเพราะเบ็ดมันค่อนข้างสูง โอเค สวยยาวเฉยยาวเฉยยาวเฉยโอเคพอจบแค่นี้พอแล้วจ้ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้เหมยลี่สล็อตกันด้วยนะคะต้องติดตามกันด้วยนะจ๊ะ โอเคโอ้ไหลยาวเลยกัน <laughs> ไหลยาวนะเท่าไหร่ล่ะดอกนี้ โอ้ไปกับปะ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  140,000ไปหรอ ปังอ่ะปังไหมไหวนะวันนี้นะสาวถ้ำเจ็ดโหดมากโอเคไปแล้วนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะบ๊ายบายค่ะ